สวัสดีค่ะวันนี้จะมา รีวิวสลามสีเขียวที่มีเจ้าหญิงอยู่ข้างในนะคะเจ้าหญิงอยู่ข้างในชื่อว่าเจ้าหญิงเซเลอร์มูนค่ะ เรามาแกะกันเลยนะคะ สลามน้องมัน หนืดๆนะคะ มันเริ่มขาดแล้วค่ะน้องเริ่มขาดตัวแล้วค่ะ
น้องสลามมันเหนียวไปไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ติดมือเลย
โอ้ ตอนน้องสลามไม่ติดมือเลยไหนลองยืดน้องสลามให้ดูสิ น้องเป็นไงบ้าง
ชอบขาดมากค่ะ
เออ เอาแล้วน้องเจ้าหญิงล่ะยังไม่ได้ออกมา ชมโลกเลย น้องเจ้าหญิงยังไม่ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เลยค่ะ
กำลังเอาออกมาค่ะแต่มันเอาออกไม่ได้ค่ะ เอาน้องสลามมาปิดฝานี้ได้ไหมคะ
แล้วน้องเจ้าหญิงจะหายใจออกไหมล่ะคะเนี่ย
ออกค่ะ เพราะว่าเปิดไฟอยู่ค่ะ เอาเจ้าหญิงออกมาไม่ได้ค่ะ น้องเจ้าหญิงออกตัวมาแล้วค่ะตอนนี้ต้องเอาสลามออกจากน้องเจ้าหญิงก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องเจ้าหญิงจะอึดอัดค่ะ น้องจะอึดอัดนะคะ ต้อง ฉีกมันออกมาเลย ฉีกน้องสลามออกจากน้องเจ้าหญิง เฮ้ยทุกคนสลามอันนี้กลายเป็นกระรอกแล้วค่ะเสียดายที่เอาออกมาไม่ได้นะคะเพราะว่ามันติดกับสลามแผ่นใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้เรามาละเลงน้องเจ้ากระรอกเลยนะคะ ขอมาติดผมให้เจ้าน้องเจ้าหญิงหน่อยก่อนนะคะ
เอาไหนหันหน้าน้องเจ้าหญิงมาดูหน่อยสิ
ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวให้ดูทางด้านหลังนะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ
ด้านหน้าล่ะ
นี่ค่ะอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะคะ ตอนนี้เรามาเล่นสลามกันเลยนะคะด้านหลังเริ่มมีสีเริ่มไม่ใช่สีเขียวแล้วเริ่มเป็นสีเขียวอ่อนแล้วค่ะด้านหลัง เอาน้องออกมาเลยนะคะ มันไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ แต่กลิ่นก็หอมเลยค่ะ
เอาไหนทำอะไรกับสลามคะตอนนี้
เอาสลามออกจากตรงขาน้องเจ้าหญิงค่ะ
ไหนสลามเป็นยังไงบ้างไหนดูสิ มันดึบหนับหรือเปล่า
มันไม่ค่อยติดมือ
มีสีอะไรบ้างคะเนี่ยสลาม
มันมีสีขาวกับสีเขียวผสมกันแล้วค่ะมันผสมกันอย่างนี้ ตอนนี้น้องว่าเป็นสีเขียวอ่อนแล้วค่ะ
เอานวดสลามหน่อยเร็วเอาวางเจ้าหญิงก่อนสิเจ้าหญิงนอนหลับแล้วเนี่ยเจ้าหญิงจะมึนหัวไหมล่ะ
ให้เจ้าหญิงนอนหลับไปก่อน
ตั้งเจ้าหญิงขึ้นก่อนสิคะให้เจ้าหญิงยืนหันหน้ามาทางนี้สิ โอเคสวัสดีจ้าเจ้าหญิง
ยืนเลยนะคะ มัน เอาไปผสมนิดนึงให้มันขาดรูให้น้องหน่อย แล้วให้เจ้าหญิงมาเดินเป็นรูเป็นวงกลม ดูข้างล่างเจ้าหญิงค่ะ
มีอะไรคะ
มีสลามติดอยู่ค่ะ
ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
เอาสลามออกมา
มันเอาออกไม่ค่อยได้ เอาอันอื่นไปฉีดข้างในนะ
ฉุบสลามออกจากตัวเจ้าหญิงได้หรือยัง
ออกหลุดหมดแล้ว
โอเคเก่งมาก
มันกรอบมากเลยค่ะน่าจะใส่กลีเซอรีนเยอะมาก
โอ้โห มันไม่ยืดเลยเหรอคะ
มัน ค่ะ ขอเอามาน้องมาทำเป็นแหวนกับให้กับน้องนิ้วกลางนะคะ นี่ค่ะ
โอเค
ขอไปเล่นต่อแล้วนะคะ ขอเอาแหวนออกนี่ออกก่อนนะคะ แล้วขอทำขนมก่อนนะคะ ต้องวาดเป็นวงกลม แล้วก็ทำแหวน เจาะลงไปเลย เจาะ เลย เจาะลงไป สวัสดีค่ะวันนี้พี่จะมาทำอะไรนะ เรารู้จักชื่อพี่ไหมคะ พี่ชื่อเซรามูนค่ะ พี่ขอไปเอาแป้งโรตีมาก่อนนะคะ มันหนักมากเลยค่ะ เรามาทำให้มันแบนๆกันเลยนะคะ กดมันลงไปเลยค่ะด้วยมือของเราเองนะคะ กดลงเลยค่ะ กดมันแรงๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ กดมันเลยค่ะทีนี้พี่มีไส้ด้วยนะคะต้องไปให้มันเป็นกลมๆก่อนนะคะ ปั้นให้กลมๆเลยค่ะกลมๆเลยนะคะอย่าให้เป็นวงรีนะ เอาไปวางตรงกลางเลย นี่ก็ เอากดลงไปเลยค่ะให้ไส้มันแบนๆเลยนะคะแล้วก็ไปม้วนมาค่ะ นี่เลยค่ะโรตียักษ์ของพี่นะคะน่ากินไหมคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะยกออกมาให้ดูนะคะโอ้โหน้องยืดยาวมากเลยค่ะน้องโรตียักษ์ค่ะโอ้โหชีสเยอะมากเลยค่ะเกินไปน่าจะใส่ชีสเยอะเกินไปนะคะตอนนี้ต้องให้น้องมันสั้นลงให้น้องโรตีมันสั้นลง พี่คงใส่ชีสเยอะมากเลยนะ จำชื่อพี่ได้หรือยังคะ จำได้หรือยังคะ จำได้หรือยังคะ ถ้าใครอ่ะจำได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ทำให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ม้วนมัน มันจะได้สั้นๆหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะโรตียักษ์ของเราไปที่นอนของพี่ได้เลยนี้ เซเลอร์มูนก็ทำเสร็จแล้วนะคะโรตียักษ์ของเซเลอร์มูนเองค่ะ ข้างในมีชีสเยอะมากเลยค่ะขอให้เป็นที่นอนได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ กดน้องด้วยนะคะกดน้องเซเลอร์มูนด้วยนะคะ กดเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ตบมือให้น้องเซเลอร์มูนนะคะเพราะว่าน้องเซเลอร์มูนทำโรตีได้ โอ้โหกลายเป็นลูกนี้เลยนะคะ โอ้โหน้องเซเลอร์มูนเก่งจริงๆเลยนะคะเนี่ย น้องเซเลอร์มูนเก่งมากเลยค่ะขอให้มันเบนกว่านี้อีกได้ไหมคะ โอ้โหกลายเป็นแบบนี้แล้วค่ะ <laughs> ตีมาเลยค่ะตีมาเลยตีมาเลยทีนี้มันก็กลายเป็นแผ่นกลมๆแล้วค่ะมันยาวเกินไปแล้วนะคะเสร็จแล้วมาขอกดให้มันแบนๆแล้วก็ทุบๆแบบนี้ได้ข้างๆเลยเนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะโรตีของพี่เซเลอร์มูนเองค่ะ ขออุ้มมันนะอุ้มมันมาวางนี่ ได้แล้วค่ะเรามาลองกินกันเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะรสชาติดีมาก ถ้าใครอยากกิน เซเลอร์มูนกินโรตีของพี่เซเลอร์มูนอีก กดไลค์มาด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆของพี่เซเลอร์มูน มาอีกได้นะคะสวัสดีค่ะ บายคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอให้เจอกันไวๆกับคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ